สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมคลิปนะครับ มานำเสนอนะครับในส่วนของ Honda Accord ไฟท้ายก้อนเดียวนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ รถตัวนี้จะลึกมากเลยนะครับ ปีลึก แต่ราคาที่เปิดมานะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ รถอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แถวอิสรภาพวงเวียนใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ในยุคนั้น เป็นตัวที่มีซันลูปมาจากโรงงานนะครับ เป็นตัวท็อป Air-bag คู่ดิส สี่ล้อเลยนะครับ เป็นดิสสี่ล้อเลย เครื่องหัวฉีดนะครับ Vtec น้ำมันเติม e ยี่สิบ กับ Lpg นะครับ อืม แล้วก็วิทยุหรือภายในก็ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อนนะครับ ภายนอกนี่ก็มีร่องรอยของอายุงานนะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียสหารถใช้งานได้ออปชั่นที่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สีก็มีลอก หลังคาก็มีลอกนะครับ นี่นะครับซันลูปนะครับ ใครที่หาเอาไปใช้งานจริงๆ ก็คงไม่ซีเรียสเรื่องสีอยู่แล้ว ค่อยไปเก็บไปทำไปเพิ่มเอานะครับ วิ่งได้ครับ ขับได้ ขับทางไกลได้นะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ขับได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาต่อการต่อภาษีนะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ลองโทรสอบถามพูดคุยเรื่องราคากันดูนะครับ เขาลดให้ได้เท่าไหร่ ยังไงอะไรแบบไหน ก็มีคลิปนะครับ มาให้ดูพร้อมเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพนิ่งนะครับ เจ้าของรถเขาก็ดูแลไว้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ยังใช้งานได้ปกติ ก็ยังวิ่งได้ครับ ถ้าใครสนใจก็หาไปใช้งานได้ ผมว่าดีครับ รุ่นนี้สวย มาดูภายในนะครับ เป็นวิดีโอเลยนะครับ ก็ถ่ายไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานครับ แต่สภาพโดยรวมก็มีไฟฟ้านะครับ เป็นท่านล็อกเรียบร้อย มีสลูปนะครับ ใช้งานได้ปกติ ก็หรูหราครับ ในราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าชอบหรือเปล่าไหวไหมสภาพแบบนี้ แต่ที่แน่นอนคือใช้งานได้เลยไม่ต้องผ่อนครับ ลืมแท็กซี่ผมไปได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าใช้งานได้ทันที แล้วก็ออปชั่นข้างในก็อย่างดีนะครับ สมราคารถยุคนั้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปต้นๆเลยนะฮะ สภาพภายในเรียบร้อยนะครับ ถึงมันจะเก่ามันจะหมองตามอายุงาน แต่ก็ยังสะอาด รอบคันก็ใช้ได้ครับ สีก็ไม่ได้ลอกจนน่าเกลียดอะไร เบาะหลังก็กว้างขวางนะครับ เป็นเบาะหนัง อาจจะมีรอยขาดก็ไปเก็บสภาพได้ครับ ได้รถไปใช้งานถือว่าคุ้มแล้ว ถ่ายเป็นวิดีโอมาเลยนะครับ โอ้ อันนี้ดีมาก ลำโพงเสียงแน่นๆแน่นอนคันนี้ สภาพข้างหน้านะครับ ก็ถ้าใครหารถใช้งานด่วนๆ ลองเช็คราคากันดูนะครับ มีรถอะไรให้บ้างหรือเปล่า สอบถามสภาพเครื่องยนต์กันอีกทีนะครับ เอาภาพสวยๆมาให้ดูนะครับ ดูกันเลยนะครับ คุ้มครับ ผมว่าในราคาแบบนี้ น่าสนใจ ครับ ชอบไม่ชอบก็ตัดสินใจเลยครับ ผมนำเสนอเพียงเท่านั้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านนะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมโทรไปเช็คสภาพ แล้วก็ไปทดลองขับนะครับ คันนี้อาจจะต้องเช็คเรื่องเครื่องหน่อยนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงได้เปลี่ยนเครื่องมาหรือเปล่านะครับ ด้านหน้ายังสวยงามอยู่นะครับ มาดูแผงข้างสี่บาน ก็ยังสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยมากมายอะไรนักหนา ภาษีก็อยู่ใช้งานได้ ยางก็ยังดอกลึกอยู่นะครับ เรื่องเครื่องยนต์นี่แหละ ลองเช็คดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง สภาพแบบนี้ แต่มาฟังเสียงดูนะครับ เขามีวิดีโอมาให้ด้วย ลองดูครับ เป็นไงบ้าง เสียงแบบนี้ อารมณ์แบบนี้ใช้ได้หรือเปล่า อ่า ลองฟังเสียงดูครับ แบบนี้โอเคหรือเปล่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงก็ดูเครื่องนะครับ เขาถ่ายให้ค่อนข้างจะเปิดเผยมากเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้าแล้วนะครับพี่น้อง สวยๆแบบนี้ หาดูยากนะครับ จัดเต็มในทุกมุมทุกอนูของรถคันนี้เลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบติดต่อไปเลย ได้สรุปแบบนี้นะครับ สวยๆ ทำไปใช้ไปเก็บไปดูแลไปนะครับ ได้รถไปใช้งาน เน้นเอารถไปใช้งาน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ